การ
แม่คะ หนู ดูอะไรอยู่ไหมคะ หนูดูนิทานอยู่ค่ะ หนูรักแม่มากเลยนะคะ ขอให้แม่ทำงานให้เสร็จนะคะ คุณแม่
แม่หนูรักแม่ข้าวฟ้านะครับ
แม่คะหนูรักแม่ทุกเช้าเลยนะคะเขาค่ะ มากเลย ต่อไปก็ตามนิทานนะคะ
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาล่ะลูก
หนูพูดแล้ว
พูดอะไรอ่ะ
หนูพูดแล้ว
พูดแล้วไม่พูดอีกแล้วเหรอ
พ่อค่ะหนูรู้ไหมคะว่าแล้วหนูอาบน้ำแล้ว
อืมนะดูการนิทานใช่ไหม
ก็ทำการบ้านแล้ว
เหรอ
ค่ะ
เด็กเกเร
แล้วหนูก็กินข้าวแล้ว
พรุ่งนี้วันแม่ให้ใครไปถามลูก
พรุ่งนี้เป็นวันแม่
เจเจ
ย่าไปแทน
เจเจเจเป็นเด็กเลือเรียเป็นเด็กดี
เจ๊เป็นเด็กดี
น้อยห่วงทอง
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมข้าวเจ้า
อร่อย
อร่อยจริงๆเหรอ อร่อยไหม
แม่หนูรักแม่ข้าวฟ้านะครับ แม่ขอให้แม่กลับมาเร็วๆนะครับ
ต้องดูตรงนี้ต้องส่องหน้าหนูดูดู หอมเลยเหรอ หอมแม่เลยเหรอลูก
ใช่ ใช่หนูดมดมเสื้อแม่ว่า เสื้อแม่หอมไหม
เสื้อแม่หอมเหรอ เสื้อพ่อหอมไหมอ่ะ
ไม่หอมเลยมากเพราะไม่ยอมอาบน้ำอ่ะ
<laughs> จุ๊บแม่เหรอ จุ๊บแม่เลยเหรอ
อ๋อหนูจะดู หนูจะดูอันนี
เดี๋ยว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 
้
เดี๋ยวสิลูก
ผมบอก